สวัสดีครับหมอบีด
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับมื้อนี้ช่องหมูพีสุกี้ แชนแนลนะครับ มายามน้องชายผู้หนึ่งนะครับ หรือว่าหักแพงกันอีกแบบ พี่แบบน้องแหละครับ ตั้งแต่เรียนหนังสือสมัยก็ถือว่า น้องชายผู้หนึ่งนะครับถือว่า ประสบผลความสำเร็จในการเฮ็ดฟาร์มควายนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นชื่อเจ้าทองแท้นะครับหลายช่องหลาย ทีมงานเพิ่นกับมาเบิ่งนะครับ สิให้ต่อไปสิให้เจ้าของควายเพิ่นเว้านะครับ ว่า ควายตัวนี้เป็นสายใดเป็นพอมาจากไสนะครับ อายุจักปีการจ่ายลูกเป็นจังไดเหมาะกับการไปใส่แม่พันธุ์แบบใดนะครับ ต่อไปสิให้หมอเบียดนะครับเว้าประวัติคร่าวๆของเจ้าทองแท้นะครับ ให้พี่ให้น้องฟังนะครับ
ก็เป็นลูกของเงินอุทัยครับกับแม่จันวาด แม่จันวาดก็จะมีสาย เพชรดำกับปานสุรินทร์ครับอยู่ในโตของเขาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยที่สายเลือดแน่นเล็กน้อย ครับ ตอนนี้การถ่ายทอดผลงานก็ถือว่า โอเคเลยแหละครับถือว่าดีเลยครับ จากที่ผสมกับแม่ บ้านๆของเขาออกมากก็ ถือว่า ได้ผลเกิน 100% ครับ เกินคาด ตอนนี้เขาได้รางวัลหลายสนามนะครับ นี่ ติด1 ใน 3มาตลอด
หมอเบียดครับซึ่งควายตัวนี้เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับความสูงเพิ่น
สูง166ครับ66 67นี่แหละนะ
ครับถือว่า ควายตัวนี้นะครับบ่แม่น เตี้ยเกินไปบ่แม่นต่ำเกินไปนะครับสำหรับพันธุกรรมการไปพัฒนาพันธุ์ควายไทยนะครับการ160ขึ้นแล้วถือว่า บ่ธรรมดาครับพี่น้องควายตัวนี้
ตอนนี้เขาก็อายุยังไม่ทันหลายครับอายุ
ครับ
4 ปีปลายครับ
บ่เลี้ยง กันบ้านเฮาเอิ้นเนาะกันสิให้มันเต็มควายกับประมาณ6 ถึง 7 ปีจังสิเต็มควายนะครับสำหรับ พ่อพันธุ์ของเฮานะครับ ลักษณะการลำตัวเพิ่นนะครับควายตัวนี้สิมีลักษณะ สูงใหญ่นะครับ แล้วก็ สายกล้ามเนื้อนี่สีหนานะครับ แข้งขาดีมาเบิ่งเล็บเพิ่นนะครับนี่ เล็บเพิ่นนะครับ มาเบิ่งไกลๆนะครับ เล็บครับ เล็บนี่ ตามตำราควายไทยนะครับ เพิ่นว่า คักก็โป๊บอกข้าวครับนี่ เล็บงามนะครับ ผมวานขาแข้งหนานี่ปานตัวสนุกครับเราเลี้ยงขาเพิ่นครับใหญ่ครับยี่หลีครับ แล้วก็อกบักพร้าวนะครับ แล้วก็ ไอ้ว่านข้อนี่หนา
ข้อใหญ่ครับ
นี่แหละ เพิ่นว่าข้อใหญ่
ตอนนี้ได้แชมป์เขาใหญ่ แล้วได้ครับได้แชมป์เขาใหญ่ที่สุดแล้ว
อืม
มาเบิ่งอ่างเพิ่นนะครับนี่
ประกวดอยู่งานกาฬสินธุ์
ประมาณจักเซนเนาะนี่
เบิ่งครับค้านเขาครับ ค้านเขาเบิ่งมือผมเลยครับ ประมาณซ้ำนี่ประมาณ15 เซนนะครับ
แชมป์เขาใหญ่เลย
นี่ครับ หน้าเขา15 เซนนะครับ เบิ่งความกว้างอีกครับ ประมาณแปดเต็มฝ่ามือผมครับ นี่ครับ หน้าเขาครับ
ใหญ่
หน้าผากกระบาลใหญ่ครับควายตัวนี้ หมอเบียดครับถ้าจะมีพี่มีน้องสนใจอยากผสมน้ำเฮานะครับ ตัวนี้นี่ ผสมจริงนี่ทับเทียอะไรจักบาทครับนี่
ผสมจริง3,000ครับผม ครับน้ำเชื่อกันมีขายชุดละ3,000ครับชุดหนึ่ง 12หลอดครับ
ครับผม ก็ถือว่า ราคาเกษตรกรพี่น้องจับต้องได้นะครับ ราคาซ้ำนี่นะครับ แต่ว่าพันธุกรรมให้ลูก จ่ายลูกมาแล้วก็ได้ยินข่าวว่าให้ลูกตัวละหลายฉีดหลายโลเหมือนคือกันนะครับ ลูกท้องแท้นะครับ
ลูกตัวแรกก็ได้เป็นล้านแล้ว ลูกตัวแรก
นั่นแหละครับคือเพิ่นเว้าแหล้วครับ ลูกตัวแรกได้เป็นล้านครับ ยุซึ่งยุใสครับ ลูกตัวแรกได้เป็นล้านครับหมอบีดครับ
ตัวนี้อยู่เพชรบูรณ์
โอ้ครับผมนั่นแล้วจังสั้นแล้วพี่น้อง ทีละอ่อนผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับคอยพัฒนาไปนะครับ ที่ไปซื้อเอาใหญ่คือเพิ่นเลยกะ โอ้ ยากเติบอยู่แหละครับซุมื้อนี้ ตัวเพิ่นสิได้มาซ้ำนี่กันกะคักเติบคือกันครับพี่น้อง
อันนี้ก็เลี้ยงไว้ตั้งน้อยๆครับ
ครับ
แม่เพิ่นยังอยู่ในคอกอยู่บ่จ้ะนี่
แม่เพิ่นอยู่ไอ้ นั่นครับอยู่หนองบัวครับ
อยู่หนองบัว
เนี่ยว่าแต่
อืม สมมุติว่า อั่นเพิ่น ออกนอกสถานที่บ่คะนี่แบบว่า
บ่ครับผม
อ๋อต้อง
มัน
ต้อง
จากผสมก็คือเอามา ผสมอยู่ฟาร์มครับ
อืม ผสมจริงกับราคาส่ำกันบ่คะ
ผสมจริงกับ3,000คือกัน
อืมจ้ะ
ให้สอบถามหมอบีดเว้าสู่พี่ผู้น้องฟังกันนะอันว่าการเลี้ยงควายเริ่มต้นไม่ว่าสิเลี้ยงจังไดการพัฒนาผู้มีทุนหน่อยจังสิ สิเลี้ยงเป็นแนวทางใดจังสิมีควายงามคือหมอบีดครับเว้าสู่พี่สู่น้องฟังจังหน่อยนะครับหมอบีดครับ
เลี้ยงควายเขาบ่ต้องไป ตามกระแสหลายครับเขาเบิ่งแม่พันธุ์ของเจ้าของก่อน ครับแล้วเขาก็เลือกพ่อพันธุ์มาใส่เอา
อ๋อบู ครับ
ครับบางโตแม่น้อยๆบ้านๆลูกออกมา งามได้ราคา5-6 แสนก็มีหลายครับ ครับ ว่าถ้าเขาสิเลือกพ่อใดใส่ เลือกใส่ถือโตบ่จั่งซี้แหมครับ
ครับผม
ว่าจั่งเราผสมไปแล้วตัวหนึ่ง มันออกมาบ่คือเราก็ลองเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เบิ่ง
อ๋อครับ
ครับเพื่อมันไปพ้อตัวที่มัน ถือกัน คอยคอยพัฒนาไปเรื่อยครับฟ้าวบ่ได้ ฟ้าวนี่มันใช้ทุนหลายครับ เราทุนน้อยเราก็ต้องคอยคอยเฮ็ดไปเรื่อย คอยผสมไปนำ คันสิไป ผสมเที่ยเดียวอยากได้งามเลยมันก็บ่ได้ครับ ครับมันต้องใจเย็นๆแนวนี้ เลี้ยงคันเลี้ยงตามกระแสบ่ต้องเลี้ยงครับ เลี้ยงตามกระแสอย่าไปเลี้ยงมัน เมื่อยมันล้า คันเลี้ยง
ครับผม
เพราะว่าเรามักนี่เลี้ยงโลดครับ เราสิมีกำลังใจพัฒนา คันว่าเราเลี้ยงแล้วเราบ่ได้ขายมื้อนี้มื้ออื่น
ครับผม
มื้อรุ่นมาปีหน้าปีฮื้อเราก็ได้ขายจั่งซี้นะ
ครับผม
ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหายาก
ครับ นอกจากบริการ เขา เลี้ยงควายขายน้ำเชื้อแล้วก็รับผสมจริงอยู่นี่หมอเบียดรับบริการรับเฮ็ดหยังแน่ครับอยู่นี่ครับ
มีแจ้งกีบ อุลตราซาวด์ครับครับผสมเทียมครับ
ครับ ครับ
ดูแลสุขภาพเบื้องต้น
ครับผม
ผม
ขอฝากเบอร์โทรกับพี่กับน้องนะครับ หมอเบียด ว่าพิกัดอยู่หม่องใดฮะเทียพี่หาน้อง
ครับผม
อยากเอาควายมาผสม อยากมาเบิ่งฟาร์มอยากมาเบิ่งพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆเจ้าทองแท้จังซี่นะครับ
ครับผมก็ สำหรับ ที่ตั้งฟาร์มเนาะครับก็ อยู่บ้านโคกใหญ่ตำบลแคนอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ เบอร์โทรผมก็063 050 5192ครับ
ครับ สุดท้ายนี้ก็สิขอฝาก พ่อพันธุ์อีกตัวนะครับ ซึ่งก็เป็นน้องชายของผมเองนะครับ เจ้าทองแท้นะครับ ซึ่งเป็นมีสายเลือดพอเป็นเงินอุทัยนะครับ สายเลือดอุทัยลอยนะครับ ซึ่งพันธุกรรมก็ให้ลูกเป็น ที่ประจักษ์ในกระแสตอนนี้นะครับ หลายช่องใน Facebook ใน YouTube นะครับเห็นว่าคอกไหนมีลูกเจ้าทองแท้นะครับ ถือว่าโอ้ซามีนอนเฝ้าทองคำในคอกนะครับ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณ นะครับน้องซ้ายนะครับ ซึ่งหมอเบียนนะครับ ให้เกียรติช่องหมูพีสุกี้ แชนแนลนะครับได้มาถ่ายทำนะครับหอดคอกหอดฟาร์มนะครับเมื่อนี้ แล้วก็ขอฝากช่องนะครับ หมูพีสุกี้ แชนแนลนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นช่องน้อยๆน้องใหม่นะครับ ผู้ใดท่านได้กดติดตามก็ฝากกดด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณหมอเบียด และ ทุกๆคนในฟาร์มนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง โชคดีมีความสุข ต้อนรับปีใหม่ ทุกคนทุกท่านด้วยครับ และ ขอบคุณหมอเบียดอีกเทียหนึ่งเป็นเทียสุดท้ายครับ ขอบคุณครับ